ว่าเล่านิทานอีหยวกเน่าแห่งกกกล้วยเนาะคนรักเหลือไม่ถึงร้อยแล้วพอลลี่ใช่ไหมพี่เอ็ม เขาอาจจะไม่อยากฟังเพลงก็ได้อ่าเห็นไหมเขาบอกว่าถ้ามันมีประเด็นน่ะคนเข้ามาห้าร้อยเอ่อพันอืมนะแต่ถ้าไม่มีประเด็นก็จะเปิดเพลงให้ เอฟ ซี ฟัง เอฟ ซี อาจจะไม่อยากฟังเพลงที่เขาเปิดก็ได้คุณทองคำสวัสดีค่ะอืม <coughs> คงไม่ให้ใครดึงเอกสารสำคัญออกนะ อืม อันนี้ก็คง <coughs> อันนี้ก็ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พี่ประสิทธิ์จะจะตั้งประเด็นมาแบบนี้ <laughs> อ่า อ่าพอลลี่ยอมเหรอคะ เอ่อ คลิป สายน้ำบอกมีผู้รู้แอบไปขอเอกสารมีผู้รู้แอบไปขอเอกสาร ใครวะ เดี๋ยวนะ น่าชื่นอกตม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอ่านคอมเมนต์ช้าใช่ไหม อ่าคนรักเธอ เท่าพื้นหนัง คนชังเท่าพื้นเสือ เราคนหนึ่งละไม่เคยเกลียดใครเท่าผู้หญิง พี่แคท <laughs> เจ้าเจ้าว่าได้เห็นตัวจริงเขาอ่านะบางทีพอเจอตัวจริงแล้วอาจจะเอ็นดูเขาก็ได้อย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งเว้าเออนะพี่แคทเออพอเห็นตัวจริงแล้วอาจจะอุ้ยน่ารักน่าเอ็นดูขอโทษที่มองผิดไปอะไรแบบนี้ไหม <laughs> เออนะอืมเงินเงินทองทองไม่เข้าใครอ่าว่าด้วยเรื่อง เดี๋ยวเขาก็เอาแม่โป้งกระดิก <laughs> เงินล้านก็บินมาหาเขาเออแม่แม่รักเขามีเยอะใช่เออแม่แม่ยังรักเขามีเยอะนะคะอืม เหมือนเห็นไส้เดือนไหม <laughs> เกลียดน้ำเสียงมัน <laughs> เออเห็นแล้ว อ๋อค่ะป้าสวนผักสู้ป้าสวนผักไม่ได้อืม อ่าแม้กระทั่งได้ยินเสียงรีบเลื่อนไปเลย <laughs> พี่เอ็มเออช่องช่องอะไรนะช่องจระเข้ยิ่งเอามาเปิดบ่อยนะเออ <laughs> น่ากลัวกลัวจะหนีไม่ทัน <laughs> ใช่ไหม เออนะเออก็ สำหรับเรื่องของ เออโอ้ตัวจริงกับตัวไม่จริง <laughs> ก็คือกันนั่นละใช่ไหมพี่นฤดี เออ เจอตัวจริง ไม่แน่อาจจะ <laughs> โดดทีม <laughs> มันหน้ามันโหนกจังใช่ไหมพี่นิถาเออว่าไปก็ออกจะตะมุตะมิเนาะใช่อุ้ยเขาจะน่ารักจะตายเออนะ <coughs> มีเงินมากๆเดินทางสะดวกนะคะ <coughs> แต่ว่า อ่า ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ชุดที่ทำงานที่โนนหมีหมองอ่ะ เขาไม่รับเคลียร์นะคะ เขาไม่รับเคลียร์ เขาทำงานตรงไปตรงมา มันก็มีการติดต่อ ติดต่อขอเคลียร์นะ อันนี้พูด พูดตามที่ได้ข้อมูลมานะคะ อ่า คือมีการบอกมาว่ามีการติดต่อขอเคลียร์ในเรื่องนี้นะคะ แล้วที่ทาง ทางชุดอะไม่รับเคลียร์เนาะ อืม ก็โวยวายเสียงดังจ้ะ เออ ใช้เสียงขู่จ้ะนะคะ เออ เขาว่า เขาว่ามาเด้เออ นะ น่าจะมีการบันทึกเสียงไว้อยู่นะ เป็นการโทรหานะคะ เป็นการโทรหาเพื่อจะขอเคลียร์ค่ะ ขอเคลียร์ในเรื่องนี้ค่ะ แต่ชุดนี้เขาไม่รับเคลียร์ค่ะ เออ ทำงาน เขาทำงานผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะ อืม ค่ะ เออ สิมาเคลียร์อหย่างกัน แม่นบ่ อืม เออ ทนายบอกหวานต้องกินหนักๆชุดนี้หล่อจริงแต่ไม่สนใจใครจะสวยจ้า เขาไม่สนใจคนสวยดอกจ้า <laughs> เออ นะ เขา เขาถูกฝึก ถูกฝึก ถูกอะไรมา แล้วก็เขาคัดสรรเอาบุคลากรที่มีคุณภาพ อ่า ทั้งในเรื่องของด้านกฎหมาย ในเรื่องของปฏิบัติการในแต่ละอย่างเนาะ ชุดนี้นะคะ อืม ถือว่าเป็นชุดที่ perfect ค่ะ อืม เงินใช้ไม่เป็นก็หมด มัน มันก็สิหมดเป็นอยู่บ่เงินหลายล้านอยู่เด้ อืม เออ เงิน เงินค่อนข้างเยอะอยู่นะ ได้ข่าวมานะ ช่วง ช่วงใหม่ๆอ่ะ ที่มีการเปิดรับบริจาค เขาเป็นข้าราชการไม่ได้เป็นเทวดาใช่ค่ะ เนาะพี่ต้อยเนาะ อืม เออ <laughs> คันนี้หยวกสวยข่อยกันนางงามแล้ว <laughs> โอ้ย เขาไม่ได้เห็นแก่ ไม่ได้เห็นแก่อะไรนะ เขา เขายังบอกเลยว่าเขาไม่ได้เห็นแก่ใคร เขาทำงานตามหน้าที่ เขาทำงาน เอ่อ เขาเรียกว่า อ่า ยึดเอาความถูกต้อง เนาะ อืม อ่า ถ้าไม่แน่จริงคงไม่ปราบ ใช่ค่ะ เป็นร้อยไร่ เออ นางคิดว่าตัวเองสวย <laughs> พี่กุสุมา เบาๆในคอมเมนต์ <laughs> เขาก็งามของเขาเนาะ เออ ว่าสั่นเขาสิ เขาสิสลัดผัวเขาโบ โอ้ นะ แม่นบ่ อยู่กันสิบเจ็ด สิบแปด ปีก็ยังสลัดได้ คือบ่ตายก็หาใหม่ได้จ้า คนอย่างเขา รูปลักษณ์จังเขา เออ ฐานะจังเขา เขาหาใหม่ได้ตลอดจ้า อืม นะคะ ต้องทำคดีนี้ให้เป็นตัวอย่างค่ะถึงจะได้กลัวเมนค่ะพี่นฤดี เพราะว่าในแถว ในแถวบ้านกกกล้วยเนาะในนิทานเรื่องนี้นะคะ บ้านกกกล้วยในนิทานเรื่องนี้อ่ะส่วนใหญ่จะ อ่า จับข้อหาในเรื่องของการบุกรุกป่านี่ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการที่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ กระทำผิดซึ่งหน้าที่เขาจับไปอ่ะหรือว่าที่ดำเนินคดีนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นหมายถึงว่าไปแผ้วถางป่าบุกเบิกป่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยอืมอ่าในในเรื่องของการเปลี่ยนมือหรือว่าเอ่อเข้าทำประโยชน์โดยไม่รับอนุญาตยังไม่ค่อยได้มีการ ดำเนินคดีแบบนี้นะน่าจะ น่าจะเป็นคดี แบบอย่างคดี เขาเรียกว่า คดีต้นแบบเนาะของของแถวกกกล้วยนะในเรื่องนี้นะคะอืม <coughs> ไปทำงาน <laughs> ล็อกแล้วเหรอ ล็อกยังไง เปิดไม่ได้ใช่ไหม อืม ค่ะ อ่านะคะก็อืมว่าจนข่อยสีหาพอ <laughs> อดีตที่งดงามเอองามมองใดเขางามอยู่แค่ไปเว่าเขาขี้ไล่ได้เขาฟ้องหมิ่นประมาทเด้อ เออซุมเจ้าคอมเมนต์นะในนิทานเรื่องนี้นะอย่าไปว่าเขาขี้เหร่ขี้ร้ายนะเขาฟ้องหมิ่นประมาทนะระวังคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ เออ <laughs> คอยหนูเจ้าของช่องไม่รับผิดชอบเด้อ <laughs> เขามาแคบเขามาแคบมาคอมเมนต์ไปฟ้องเด้อเออเขาเว้านิทานกันเด้อจ้า <laughs> หมิ่นประมาทหมิ่นประมาทซึ่งหน้าหมิ่นประมาทร้ายแรง <laughs> ว่าเขาขี้ไล่ <laughs> โอ้ยเนาะ เออ สายแรงงานเด็กควรจะแจ้งกรมแรงงานพี่กุลศิลา <laughs>